เปิดอยู่แล้ว
คือเปิดมันสั่นจั่งใด
มันบ่สั่นดอก
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับช่องอัญอัญ ชาแนลนะคะเฮาก็ห่างหายจากการถ่ายคลิปไปนานแล้วนะคะมื้อนี้เฮาก็จะมาเฮ็ดเมนูนึ่งปลาจีนนะคะกะสิมีผักห่อเป็นเมี่ยงปลานั่นแหละค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเอากลับมาถ่ายตอนฉันนั่นแกะนี่
อ่ะ
หามือก็ได้ส่องไปหามือก็ได้
มาฉันสิตำให้ตำเลยไหมตำเลยไหม
ตำทีหลังพอแล้วบ่กระเทียมนี่นะคะปลาของเราปลาจีนที่เรานึ่งเบิ่งไข่มันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวฉันถ่ายคลิปแหมเบิ่งไข่มันแบบใหญ่แต่ว่ามันสุกยากแหน่จักหน่อยไข่มันนะคะเนี่ยจะมีหม้องสุกบ่สุกเดี๋ยวปิดไว้นะคะเดี๋ยวมันบ่สุกเอาเนื้อปลาออกก่อนนะคะไข่บ่สุกแต่ว่าเนื้อปลาเปื่อยแล้วได้บ่ต้องเอาทัพพีอยู่บ่
อิหยัง เละเบิดแล้วมันต้องเอาทัพพีทัพพีอยู่ไส
มันอยู่สิถือให้แล้วเอามีดเอาช้อนสองอันก็ได้นี่ค่ะไข่มันใหญ่แรงก็เลยต้องนึ่งอีกแต่ว่าเนื้อปลาเปื่อยแล้วก็เลยสิเอาเนื้อปลาออกก่อนโอ้ยหลุดเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยได้บ่
ปลามันเปื่อยแรง
เปื่อยแล้วมันสุกตั้งแต่รอบพู้นน่ะอุ๊ย
เละตุ้มเป๊ะบ่สวยงามเลย
ไม่สวยเลยแต่ก็แซ่บนะคะถึงสีสันสิบ่สวยงามแต่ก็แซ่บ
ไป
ถึงสิเละเบิ่งไข่มันพี่น้องป๊าดนี่นะคะ แม็กเคลียร์ให้แหน่
ไปเบิ่งเอากู
เอาถ้วยบัก
ว่างนี่ก่อนติล่ะ
เอื้อยสินั่งปรุงแหม
ไอ้ตุ้ยกับไอ้พี่นี่พากันเบิ่งหนังโป๊แล้วพากันนั่งหัวเราะกัน เฮ้ย ข่อยเบิ่ง ข่อยก็เบิ่งแบบเปิดเผยเด้อ ข่อยบ่ได้เบิ่งแบบมานั่งซุ่มฝุ่นนะคะ บ่มีการตวงใดๆ นะคะ ก็คือเข้มก็คือเข้ม เข้มก็คือเข้มนะคะ
มันก็บ่ได้หยิบหอมมัน แม่ที่มีเลยเนี้ยมือแต่ก็ได้
เอากูสู่แล้วเบิ่งเบิ่ง กูคาอีหยังอยู่เด้อ เบิ่งนะคะ น้องก็คางานอยู่นะคะ
แต่เบิ่ง ฉันบ่ทันได้คนมันมองเห็น
เฮ้ย แซ่บแล้ว หวานเลย
ใส่มะนาวอยู่บ่
ไม่ มันอร่อยแล้ว อุ้ย แอบเผ็ดว่ะ
ไม่ มันเปรี้ยวหวานอะไรยัง อุ้ย เม็ดพ่อแล้วก็เนาะ เอาใส่น้ำมะนาวใส่อีก
มันหวานแล้วอะ มันก็กลมกล่อมแล้วเมื่อกี้น่ะ โอ้ย เผ็ดมากเลย
เอามาชิมหน่อยนี่
เอามาเสือฝีมือ เออ ใส่มาที่ไม้เบิ่งกะสั่น
เอามะนาวใส่อีกหน่อย มันเปรี้ยวยังไง มันหวานอะโอเคแล้ว แต่ว่ามันต้องเปรี้ยวอีก ใช่ไหม อุ้ย มันก็กำลังลูกไหนหรอวะ มื้อนี้ปรุงเองนะคะ พอดีมาชิม เนี่ย
สั่งเซเว่นได้ยัง
เดี๋ยวแป๊บ
ไปอะ
รีวิวแบบยูทูบเบอร์ มันต้องอ้ากว้างๆ ถ้ายูทูบเบอร์อะ
ถามน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอร่อยไหม
อร่อยไหม น้ำจิ้มอร่อยไหม เราสัมภาษณ์คนสวยที่สุดในบ้านนะคะตอนนี้ เพราะว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวอยู่ในเฮือน <laughs> แล้วก็สวยที่สุดไง
น้ำจิ้มอร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยนะคะ ผู้ใดอยากซิมก็มาเด้อค่ะเด้อ
จะเผ็ดไหมคะ
เผ็ด เผ็ด ซวงแห้ง
ได้ ได้ เข้าได้ เข้ากับปลาได้ เป็นต้องกินแบบนี้
ภูมิใจกับหลานสาว
ภูมิใจ นี่ครั้งแรกที่ได้กิน
โอ้ย มัน 0.5 ผู้
ห้องมองไง หอยแห้งพี่น้อง
แม่ลืมบอกให้เขามาส่งด่วนนะว่าหันนะ กินไปเรื่อยๆ ค่ะ กินไป นี่นะคะ